สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โน้นไม้กินแมลงครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Classroom เอ่อห้องเรียนในบทเรียนที่เท่าไหร่สิบสองป่ะ บทเรียนนี้เราตามมาอัปเดตการเพาะเมล็ด ของเรา ที่เราเคยเพาะไว้ประมาณปีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูไม้เพาะเมล็ดเรา อยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> มองไม่เห็นเปลี่ยนขอเปลี่ยนหน่อย อ่ะ จำได้ไหมว่า ถ้าถ้าใครที่ดูทุกคลิปคลิปเก่าเราเพาะเมล็ดไว้ตอนนี้มันงอกมาหมดแล้วเนี่ยพวกนี้ นี่อย่าง วันนี้เราจะมาแยก หัวไม้ คำว่าหัวไม้ นี่คือตัวนี้หัวไม้ อันนี้ลูกผสมไวกิ้งแอมแบ็กไม่รู้อะไรจะไม่ได้อะโปรยๆไปมั่วๆเนี่ย มันชัดเลยเห็นไหม ซึ่งไม่รู้อะไรแอมแบ็กไวกิ้งแอมแบ็กอะไรสักอย่างเนี่ย ตรงนี้แยกอย่างเงี้ยเราแยกออกมาได้ดึงใช้ใช้ขี้คีบ ขี้คีบดึงออกมา ก็ได้หรือตะเกียบเขี่ยๆออกมาอันนี้เดี๋ยวแยก เนี่ยคือหัวไม้อย่างอย่างเงี้ย นี่มันคืออะไรอะไวกิ้งแอมแบ็กไวกิ้งมิรันดา เนี่ยหัวไม้ตัวนี้คือปลายไม้ นี่ปลายไม้ปลายไม้หัวไม้ นะ อันนี้เพาะหลังตรงข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ประมาณปีครึ่งเกือบสองปีแล้ว มาดูไม่ได้แยกเลยนะแต่เนี่ยเนี่ยอย่างอันนั้นเห็นนะชี้กล้องเห็นนะเนี่ยเออเนี่ยเห็นนะเนี่ยใหญ่แล้ว เนี่ยมันขึ้นไปกระถาง สี่นิ้วห้านิ้วได้แล้วล่ะ พวกนี้ใหญ่แล้วนะถ้าแยกก็จะโตเร็วขึ้นแล้วพวกเนี้ยผมไม่ได้อัดปุ๋ยนะตามมีตามเกิดเลย อย่างอันเนี้ย นี่เดี๋ยวก็แยกเนี่ยแยกออก นี่ก็แยกออก นี่มันใหญ่นะพวกนี้มิลาหมดเลยเนี่ยจะทำมิลาแบ็คให้หน่อยแล้วต้องไล่ไล่ไล่หลายๆชุด อืม อืมอย่างอันนี้ไวกิ้งไวกิ้งเราก็โตแล้วมีทั้งไวกิ้งพังงาไวกิ้งตัง ตัวนี้ไวกิ้งอะไรวะพังงาพังงาต้องผมเนี่ย เหลือเท่าไหร่อ่ะสี่ห้าเม็ดเองอ่ะหกเม็ดอันนี้อันนึงตัวนี้ตัวนี้ไวกิ้งตัง หนึ่งสองสามสี่เม็ด เหลือสี่เม็ดเองอ่ะน้อยพังงาเหลือหกอ๋อเจ็ดเม็ด นะแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ มันก็เข้ากันผสมไปเองอ่ะไวกิ้งแอมแบ็กไวกิ้งมิรันดา อืม ตัวไหน ไวกิ้งแอมแบ็กไวกิ้งมิรันดาก็ไอ้ต้นนี้มันอยู่ใกล้กันเลยเนี่ยต้นหลังตากล้องเนี่ย อืมเนี่ย เนี่ยไวกิ้งมิรันดาเนี่ยกับไวกิ้งแอมแบ็กอันเนี้ย ก็ก็เอามาโปรยที่ทำคอนเทนต์ไปรอบ รอบก่อนก็คือปี ปีกว่าสองปีแล้วมั้งเนี่ยสองจะสองปีปีครึ่งสองปี เดี๋ยวเราจะไปแยกกัน เดี๋ยวเรามาแยกกันจริงๆแล้วอ่ะ เราไปเป็นคนงานเป็นลูกกระจอกของสวนเด่นเฟิร์นสวน ระยองสมัยแพ้แล้วเดี๋ยวเรายังมีไปเป็นลูกกระจอกของสวนอื่นๆอีก ไม่ใช่แค่สวนหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่ใช่สวนไม้กินแมลงเดียวนะ ไปทุกสวน สวนกระบองเพชรเอ้ยสวนปรง สวนเฟิร์นไปหมดไป ไปขอสมัครงาน นะเดี๋ยวไว้รอติดตามกันเอากระถางไหนดีอะที่มันไม่หลักหดหลังแข็งมากนะเอาเอาเอาแบบว่า เอาสักไม่เยอะแล้วกันเพื่อเป็น sample นะเป็นตัวอย่าง อืมอย่างอันเนี้ย อาจจะดึงมาไม่กี่อันก็ได้ นะเดี๋ยวเราใช้ตะเกียบใช้ครีมหนีบขึ้นมาเปลี่ยนให้ดูว่าทำยังไง นะบางมือใหม่จ๋าๆบางคนเพาะเมล็ดได้ดีใจแล้วว่ะ พี่แล้วมันไงต่ออ่ะ ก็เพาะจนมันขึ้นเป็นหม้อจริงอ่ะ อีกอันนึงที่ชอบเถียงอ่ะ มานี่ พี่ มันออกหม้อแล้วเห็นไหม พี่นี้มันออกหม้อแล้วนะ อันเนี้ยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ มันเป็นหม้อปลอมมันจะไม่ใช่หม้อจริงหม้อจริงคืออันนี้ อันนี้หม้อยังไม่ใช่หม้อจริงอันนี้หม้อจริง หมายความว่าไง พี่มันออกมามันก็ออกหม้อนะอย่างเพาะเมล็ดโลวีไอได้โอ้ ออกมาแล้ว มีหม้อเลย อันนั้นยังไม่ใช่หม้อจริงหม้อจริงก็คืออันนี้ที่ที่ชี้ให้ดูคือหม้อคือตัวเม็ดใหญ่นี้ขึ้นมาแล้ว ถ้ามันออกไปแบบนี้เออแสดงว่ามันออกและถ้ามันออกไปเรื่อยๆอ่ะก็แสดงว่ามันจะเริ่มเป็นเข้าฟอร์มนี่ยังไม่เห็นฟอร์ม ไม้พวกนี้นะ มันยังไม่เห็นฟอร์มจริงๆ เพราะว่าถ้าเห็นฟอร์มจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นอย่างนี้ เนี่ย ตัวนี้ที่กล้องแพนเนี่ยแหละ เนี่ยจะเริ่มเห็นฟอร์ม จะเห็นฟอร์มชัดขึ้นไปอีกเนี่ย คือถ้ามันเห็นแต่เล็ก ที่เคยบอกว่าไม้ฟอร์ม เห็นไหม มันคือไวกิ้งแอมแบ็กไวกิ้งมิรันดา ไวกิ้งแอมแบ็ก มันจะดำ นี่มีต้นดำอยู่แค่ สองต้น นะ ไม่คือเมล็ดเดียวกันนะ ไวกิ้งมิรันดา ถ้านั้น ไม่มีหม้อโลให้เห็นเดี๋ยวอาจจะหาตัวอย่างให้นี่หม้ออัพ ไวกิ้งมิรันดามีปากลาย แล้วมาดู มันไม่มีปากลายเลย อ่ะกลับมา ไม่แน่หรอก เพราะมันอาจจะแสดงอิทธิฤทธิ์ตอนโต อ่ะก็ต้องมาคัดอีกทีหนึ่ง เหล่านี้ที่มันใหญ่พวกนี้เขาเรียกหัวไม้ ก็คือมันจะโตเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องชาวบ้าน ชาวบ้านก็อาจจะประมาณไซส์นี้ แต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ที่มันมาขึ้นไซส์นี้ก็คือเป็นปกติแหละแต่พวกนี้อาจจะเป็นปลายไม้แหละเล็กๆอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นกล้องเห็นไหมนะ นิ้วปลายนิ้วชี้เนี่ยปลายไม้แล้ว ปลายไม้บางคนอาจจะไปเรียกผิดเรียกถูกว่าเป็นไม้แคระ มันยังไม่แกละหรือมันยังไม่แคระหรือแกนคือมันเป็นปลายไม้คือโตช้ากว่าปกติ อืม นะ เคยมีประเด็นอยู่นะตรงนี้ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรา เวลาแยกแยกไงก็อย่างที่บอกไปก็คือเรา อาจจะใช้ตะเกียบใช้ไม้อะไรเล็กๆใช้ครีม ปิ้ว แยกออกมาเสร็จปุ๊บอันเนี้ยลงกระถางไหนพี่โอ้โหมันถามละเอียดจังเลยวะ ถามละเอียดจังเลย บางอันมันจะมีเป็นฐานหลุมอนุบาลอันนั้นประมาณนิ้วนิ้วครึ่งใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่ก็ถ้าเราปลูกให้มันแยกออกไปเลยมันจะเป็นลงสองนิ้ว แล้วแต่เรานะถ้าเรารอให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากกว่าสองนิ้วก็ลงไปเลยสามนิ้ว ถูตรงนี้แหละ สองนิ้วครึ่ง นะ สามนิ้ว อ๋ออยู่ไหนกล้องอยู่นี่อ่ะสามนิ้วครึ่ง ไอ้ เซ็นเซอร์อะไรมันชี้ให้ดู อืมน่ะสองนิ้วสามนิ้วแล้วก็ ซึบสี่นิ้ว อ่ะ ห้านิ้ว ครึ่ง อันนี้บางทีอาจจะหกด้วยห้านิ้วครึ่งมันเล็กกว่านี้หน่อย ดูดิไซส์ไหน สามนิ้วก็พอ เก็บ กลับมา สองนิ้วเก็บอันนี้สองนิ้วเก็บสามนิ้วพอเดี๋ยว นี่สามนิ้ว มันจะพอดีขอบ จากสมมติว่าเราทำขายพวกที่เขาทำไม้แมสขายไม้เล็กเนี่ย เออ มัน มันก็จะไล่ไซส์ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มา ดู อันนี้แล้วกันนะว่าเราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ลงเป็นสามนิ้วส่วนไอ้ตัวเล็กเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีอันเล็กๆเงี้ยนะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน ออกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไหนๆก็ทำอันนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมา อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ดูวิธีอ่าสอนไอ้เนี่ยอ่าอะไรวะเดี๋ยว คัด ไม้ฟอร์มว่ามันคัดยังไง นะ ว่ามันคัดไม้ฟอร์มยังไงคือไม้ที่มันผิดแปลกไปจาก ชาวบ้านชาวช่องเขา เอากระถางนี้แล้วกันนะหรือว่า กระถางนี้เราเราอาจจะงัดมาแค่เฉพาะโอ้ย คนกระแทกกระบาล แค่ต้นใหญ่แล้วกันต้นเล็กมันยังติดติดกันอยู่มันก็อาจจะช้าหน่อย คิดว่าน่าจะตัวเดียวกันนะเนี่ย อาจจะคนละเม็ดวะ ก็ช่างมันเถอะไป เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนฉากแป๊บนึง กล้อง นะกลับมาเปลี่ยนฉากเรียบร้อยทีนี้อันเนี้ยที่กล้องแพนมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มะพร้าวมันยังไม่ได้แช่น้ำแล้วก็มะพร้าวมันเม็ดใหญ่ มันเม็ดใหญ่ไปอ่ะจริงๆมันต้องเล็กแบบ เล็ก หน้าหม้อนะไม่ใช่หน้าโม่หน้าโม่หน้าโม่ไม่ใช่หน้าหม้อนี่จริงๆมันต้องประมาณนี้ ถ้ามะพร้าวแต่ต้องแช่น้ำหน่อยหรือเล็กๆอย่างเงี้ย ไซส์อย่างเงี้ยสิ่งนี้มันอย่างนี้มันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับการที่เราปลูกไม้เมล็ด เนี่ยอันเนี้ยให้มันเล็กๆเลยอ่ะ ทีนี้มันไม่มีก็เลยใช้อันเก่าหน่อยเป็นสแฟกนัมมอสกับ มะพร้าวเก่านิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราเพาะมันเนี่ยเราเป็นขุยมะพร้าวเลยนะ จริงๆขุยมะพร้าวอันนี้มันก็หมดอายุไปแล้วมันก็ปีนึง แล้วขุยมะพร้าวผมหมด ไม่ได้ซื้ออีกแล้วไม่เคยเตรียมอะไรเลย ไม่เคยเตรียมอะไรเลยทำคอนเทนต์ไม่เคยเตรียมอะไรเลยจริงๆเอาเท่าที่มี ลืมไม่ใช่หรอก แล้วก็อุปกรณ์อีกอันคือจิ้มแยกออกมา อันเนี้ย มือใหม่ จ๋าเลยแล้วกันเอามา เวลาแยกเนี่ย เราจิ้มไปใช่ไหม ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้นะอ่ะ ก็แค่อ่าเนี่ยดันขึ้นไป อุ้ย อาจจะมีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มันทะเลาะกันอยู่นะเต่า อันนี้รากมันจะยาวนะเพราะว่าตัวหัวไม้เนี่ยรากมันยาว เราค่อยๆแยกออกมาเห็นนะ อย่าให้มันขาดล่ะ ผมไปดึงมันละ แต่ก็ไม่เป็นไรเห็นนะรากมันยาวมาก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกเล็กๆมันก็จะโตช้ากว่าเดิมเพราะมัน มันไปแย่งกันแย่งสารอาหาร จริงๆมันยาวกว่านี้นะเมื่อกี้ผมดึงนั่นกว่าจะเห็นว่ารากมันยาวกว่า ชาวบ้านชาวช่องเขาหมดเลยนะไปแย่งสารอาหารเขาหมดเลย นะ แล้วก็ปลูก
เอาไว้บนมือช้าๆ
อืม ให้ดูอันนี้ อืมทีนี้ แล้วก็ลงปลูกลองเจาะไปใช่ไหม มีไม้ก็ใช้ไม้นะ แค่นี้เลย เราแยกหัวไม้ออกมาก่อน แค่นี้เลยมันจะเห็นชัด แค่นี้ นะเดี๋ยวเราแยกอันหนึ่งอันนี้น่าจะยาวตอนนี้หัวไม้เรามีอยู่สามบนที่ชัดนะ เนี่ยหนึ่ง อันนี้สอง อันนี้ก็หัวไม้ สาม แต่เราจะแยกแค่สอง อันนั้นยังไม่ใหญ่มากอีกอย่างคือฟอร์มมันไม่ได้แตกต่างเลยเราจะแยก ฟอร์มที่มันแตกต่างไปก่อน ถ้าบางคนจะไว้ไว้ขายก็อีกเรื่องหนึ่งจริงๆยังมีอีกนะ อันนี้เราเห็นนี่มันจะมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะ สีดำเพิ่มเห็นฟอร์มชัดแล้วเท่ากับว่าตอนนี้มันมีดำๆสามสามต้น ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะเหมือนกันบอกว่า ไวกิ้งแอมแบ็กไวกิ้งมิรันดาไม่แน่ใจ ใช้ไม้ช่วย มันลากมันไปกินเยอะนะ อุ้ยสี่ต้นนี่อ่านี่ขุดไปนี่ก็เจอนี่สี่ อันนี้ยังเพิ่งไปแยก อย่างเงี้ยยังเพิ่งไปแยกอย่างเงี้ยแยกก็ได้ แค่นี้ แล้วจริงๆก็ใส่ออสโมโคสไว้ด้วยนะ อ่าออสโมโคสไม่เกินสิบเม็ดก็พอมันเล็กน้อยนิดๆเดี๋ยวเราค่อยหยอดออสโมโคสยังไม่ได้หยิบมา นี่ ประมาณนี้ อ่าส่วนอันนี้ก็ เราก็แยกออกมาหน่อย ถ้าเดี๋ยวต้นอื่นอ่ะมันจะค่อยๆโตแล้วเพราะว่าต้นใหญ่มัน มันไม่มันไม่ได้ไปแย่งสารอาหารต้นอื่น นี่ก็แยกมันออกมาหน่อย เขี่ยๆหน่อย ให้กล้องมีใช้ทักษะในการถ่ายเนี่ยเพราะว่ามือเราอาจจะไปบัง ไม่ค่อยเห็น ปื๊ด เห็นไหม ปื๊ด ไม่ต้องแบบไปทะนุถนอมมันขนาดนั้นนะ ก็ แต่ก็อย่าให้ขาดแค่นั้นนะ ช้อนเอารากขึ้นมา คือรากขาดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกนะ กบไปก่อนอันนี้คือคือให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปแยก ไอ้พวกเล็กๆไม่ต้องไปแยก ไม่ต้องไปแยกนะย้ำรอให้มันไซส์อย่างเงี้ย หรือไซส์อย่างนี้เลยอะไซส์อย่างนี้ดีกว่า ก็ เร็วขึ้นแต่บางคนอาจจะแบบไปแยกพักเนี่ยอย่างพวกใหญ่ๆจะไป แยกพักอย่างนี้แยกไม่ได้แน่ยังไม่เป็นหม้อจริงพวกนี้เริ่มเป็นหม้อจริงอ่ะก็จะแยกได้ถ้าขยันก็แยกซะแค่พูดอย่างเงี้ยเลย อืม นี่ก็คงไวกิ้งแอมแบ็กกิ้งมิรันดามั้งเนี่ย ไม่รู้ออกมาเป็นไง อ่ะอันนี้หมดแล้วแค่นี้พอนี่เดี๋ยวเลี้ยงไปก่อน อย่างอันนี้เรา เลือก เมื่อกี้ให้ดูไวกิ้งมิรันดาไวกิ้งแอมแบ็กใช่ไหมไวกิ้งแอมแบ็กฟอร์มมันประมาณนี้ กลม นะ มันมีลายปะไม่มีลาย แต่ไวกิ้งมิรันดาปากลาย ก็เดี๋ยวภาพตัวอย่างอีกรอบหนึ่ง นะทีเนี้ย ตัวเนี้ย ไม่แน่ว่าโตมาอย่างพวกไม่มีไม่สีดำน่ะมันอาจจะปากลายก็ได้เพราะงั้นเราต้องดูปากมันด้วย ยังไม่เห็น แต่ ไวกิ้งมิรันดาเรา สีมันออกแดง อันเนี้ย น่าสงสัย ตัวนี้ นะตัวนี้หนึ่งน่าสงสัย ต่อมาอันนี้เห็นฟอร์มชัดหน่อย สองเม็ดนี้ก็น่าสงสัย น่าสงสัยอะไร ปากมันอาจจะลายไง ไม่รู้หรอกแต่ปากมันอาจจะลาย ประเมินไว้ก่อนคิดว่า เรายังไม่แน่ใจและบวกกับถ้าต้นมันยังไม่ใหญ่ถ้าต้นใหญ่ก็แยกมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าแยกได้แล้วนะ แต่แต่ถ้าถ้าต้นยังไม่ใหญ่ก็ก็เลี้ยงดูไปก่อนให้เห็นฟอร์มหน่อย แต่อันเนี้ยมัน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 เริ่มใหญ่แล้วเดี๋ยวเราขอแยกอันนี้ก่อน เอาสีดำมาก่อน สีดำ สีดำแล้วถ้ามันได้ทรงของไวกิ้งมิรันดาด้วยอ่ะจะดีมาก ได้ทรงไวกิ้งมิรันดาแล้วปากลายนะก็จะดีมาก เพราะว่าใบดำด้วย แต่ส่วนใหญ่พวกลูกผสม กิ้งแอมแบ็กมิราเคิลเนี่ย มันยังไงเดีย มันจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว หลายคลิปแล้วนะพวกมึงเนี่ยฮะ เออมันขึ้นคอมกันอีกแล้วว่ะ อ่ะ มาดูต่อก็ก็แยกมาเหมือนเดิม เราแยกสีดำมาก่อนเลยเอ๊ะ ตุบตับตุบตับเนี่ยเสียงมันหมดเลยนะ ไม่ตัดน้อยนะให้ได้ยินเสียงเลย <laughs> อ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็หยอดปุ๋ยออสโมโคสไป ปุ๋ยออสโมโคส อ่ะดูต่อ อันนี้เราแยกผมแยก แยกสีดำมากัน จริงๆอ่ะจะมีอีกอย่างหนึ่งจะไม่แยกสีดำก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าเราขยันมันจะแยกอันนี้พวกนี้ออกมาใช่ไหม บางแต่จริงๆอันนี้ไม่แนะนำยังไม่แนะนำให้แยกนะพวกเนี้ยพวกเล็กๆเนี่ยเพราะยังเป็นหม้อหม้อปลอมอยู่ยังไม่ใช่หม้อจริง อืมบางทีเขาแยกเป็นก้อนทีละสเต็ปแล้วก็ลง ลงกระถาง เพราะว่าอะไรเพราะว่า บางทีมันติดกันถี่มากอ่ะมันแยกยากเขาก็เลยจะแยกเป็นกอๆไป โอเคอันนี้เราลงไป อ่ะอันนี้อันนี้มันน่าจะนั่นกันโอเค อ่ะอีกอันนึง เดี๋ยวอีกอันนึงเราจะไปซื้อขุยมะพร้าวก่อนวะ เราสงสัยอันเนี้ย แต่อันนี้มันอยู่ตรงนี้จริงๆอันนี้ต้องแยกนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันใหญ่ว่ะ อุ้ย อันนี้มีหม้อดำอยู่นี่อ๋อแต่มันเล็กอยู่ ยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ทับกัน จริงๆพวกนี้แยกได้เกือบหมดเลยนะเนี่ยเอ้ เราสงสัยอันนี้เพราะอะไรเนี่ยก็ดูสีมันอะมันออกไปทางไวกิ้งมิรันดาด้วยแต่ก็ไม่แน่ว่าจะมี นั่นหรือเปล่าแต่คิดว่านะบางโคนเนี่ยในเนี้ยมันอาจจะมีลายเพราะว่าไวกิ้งมิรันดามันมันมีลาย ซืบซืบ สูตรของ สูตรของสวนภูมิชมพู เขาใช้ ปุ๋ยคอกแบบพ่น มันเลยดีดเร็วปีกว่าก็จะดีดแล้ว อันนี้ผมไม่ได้กินปุ๋ยไม่ได้ให้ปุ๋ยมันกินแต่แรกแต่เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ย อ่ะ โดยเบสิกเราใส่ออสโมโคสใช่ไหมและยังมีอีกตัวหนึ่ง แพนเฟล แพนเฟล ตัวนี้เดี๋ยวจะลองใช้ด้วยกับอันนี้เดี๋ยวพอผสมน้ำ หนึ่งอัตราส่วนปุ๋ยหนึ่งถึงสองมิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งเอ็มหนึ่งลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรฉีดพ่นทุกอาทิตย์ก็คือวันละเจ็ดครั้ง อาทิตย์ละครั้ง อืมอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งก็ได้อย่าอย่าไปเยอะมากก็บางๆไม่ต้องบางไม่ถึงว่าข้อที่เขาบอกอยู่นะ อืมไม่ได้ทุกวันนะ เพราะว่าถ้าทุกวันบางทีอ่ะ พวกไม้เล็กแค่อย่างเงี้ยมันจะน็อกปุ๋ย อย่าอย่าไปไปทุกวันไม่ไม่ควรทุกวันนะ ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวว่าจะใช้ตัวนี้เลยแพนเฟลตัวนี้เป็นห้าร้อยมิลเขามีหนึ่งลิตรด้วย นะก็ อันนี้สปอนเซอร์ อืมสปอนเซอร์ที่ งานไอ้ที่ประกวดภาพถ่ายเมื่อเดือน เดือนมิถุนา นะใครได้ที่หนึ่งที่สองนี่วันนี้ตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีสปอนเซอร์มาสนับสนุน กิจกรรมเรานะในกลุ่ม Cap Knowledge นะกลุ่มขี้โม้อวดข่มคุยทับถม <laughs> เขียนบทความ ใน Cap Knowledge นะจ๊ะในกลุ่มนะในกลุ่มแล้วก็ในเพจต่างหากนะในในกลุ่มในเพจ ไปติดตามกันให้หมดในกลุ่มก็ไปเข้าร่วมกลุ่มไปเขียนบทความแล้วก็รอ เอ่อประกวดภาพถ่ายกันทุกเดือนสลับกันนะไม่ใช่แค่หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะมีอย่างอื่นด้วย อ่ะกลับมาที่ ของเราฮะ ผมแยกให้ดูเป็นคร่าวๆก็ประมาณนี้จริงๆแล้ววันนี้ขี้เกียจทำมันเยอะ อันนี้เราก็ต้องมานั่งแคะหนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัว ซึ่งที่ไม่ได้ไม่ใช่ขี้เกียจทำหรอก ยังไม่ได้ไปซื้อ ขุยมะพร้าวแค่นั้นแหละ ขุยมะพร้าวผสมมะพร้าวสับไปได้แล้วเดี๋ยวพอไซส์เนี้ย เราเปลี่ยนเป็นมะพร้าวสับที่หลังได้ ก็คือ บางบางทีผมจะเลี้ยงอันเนี้ย คือผมไม่ทำสี่นิ้วไม่ลงสี่นิ้วแล้วขี้เกียจ จะลงเป็นสามนิ้วเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปลง หกนิ้วเลยแต่บางสวนถ้าเราจะขายนะ ถ้าเราจะขายบางคนเนี่ยเขาจะเลี้ยง อย่างสวนเอนเฟิร์นเขาจะลงเป็นกระถางสี่นิ้วเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะไปลงกระถางสี่นิ้วทีเดียวแล้วเขาเปลี่ยนเป็นหกนิ้วเลย อย่างสวนระยองสมัยแพนเขาจะไปลงสามนิ้วก่อน แล้วอาจจะเขาขายสี่นิ้วเลยเขาก็ไล่ไปสี่แต่ถ้าบางทีจากสี่นิ้วเขาลงปุ๊บเปลี่ยนเป็นสี่แล้วเขาไล่ไปหกก็มีแล้วแต่ตัว อ่ะก็คือแล้วแต่ระบบสวนไม่เหมือนกัน เอ่อนอกจากลุยสวนเรามีไปเป็นลูกกระจอกสวนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปไม่ใช่แค่สวนไม้กินแมลงเดียวสวนอื่นด้วย ก็ติดตามกัน อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนจบดูดิมันมาออกตรงนี้ได้ว่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> เพิ่งเห็น
มันยอดมาก
ต้นอ่อน หม้อน้อยๆมันโผล่ออกมาตรงกระถางที่แตก เออว่ะเออจะปล่อยไปก่อนเพราะมันก็ยังไงยังไงมันก็ยังแยกไม่ได้อยู่เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาตามติดอันนี้ต่อใน classroom ต่อไป classroom ต่อไปเราจะเปลี่ยนไซส์เป็นหกนิ้วโอ้นี่ยังไม่ได้พ่นนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปผสมเดี๋ยวผมพ่นพ่นที่หลังแล้วเดี๋ยวอัดปุ๋ยจบ แค่นั้น เสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เรามีลายมิลาวาโกโบซ่าไวกิ้งและก็มีลาย Cap Knowledge มีสีขาวสีดำมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล ซึ่งใครสนใจสนับสนุนช่อง ก็มาสอบถามได้ที่เพจ Cap Knowledge นะจ๊ะเสื้อเราสั่งได้ตลอดนะจ๊ะและตอนนี้เราก็มีกาแฟ Slot Roasted Coffee ด้วยอีกหนึ่งอย่างสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องงบประมาณในการเดินทางลงใต้ในซีซั่นหลายๆซีซั่นต่อๆไป และไปถ่ายคลิปเดินป่าลุยสวนต่างๆ พอต้องใช้เงินทุนเนี่ยก็ใครอยากสนับสนุนช่องก็ยังมีนอกจากเสื้อแล้วมีกาแฟ Slot Roasted Coffee ด้วย นะตอนนี้มีขายทั้งในไลน์แมนแล้วก็มีขายทั้ง ในเพจ Slot Roasted Coffee และเรารับคั่วกาแฟด้วยซึ่งใครสนใจก็มาสอบถามหรือ F ได้เลยที่เพจ Slot Roasted Coffee สำหรับเสื้อนี่เพจ Cap Knowledge นะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครอยากถ้าใครชอบคลิปไหนเนี่ย ให้ Super Thanks คลิปนั้นไว้ด้วยนะจะเผื่อเป็นทิปเผื่อเป็นเงินทุนค่าน้ำมันในการเดินทางอีกช่องทางหนึ่งช่องทางของเรามีหลายช่องทางนะตอนนี้ นะ ก็ใครอยากสนับสนุนช่องงบประมาณก็ ช่วยกัน อ่าไว้ก็ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe Classroom ต่อไปจะเป็นวิชาเลย ติดตามกัน